เมนูต่อไปอะไรครับน้อง
ร้อนเหรอวะ
หมูกรอบ ผัดผักบุ้งหรือว่า
อืมฟังเสียง
ฟังเสียง หมูกรอบช่ำๆ เมนูเหลือจาก วันสารทจีน หมูต้ม เอามาทำหมูกรอบ
อืมอันนี้ของเด็กก่อน
อืม เมนูผัดบรอกโคลีหมูกรอบใส่บรอกโคลี เมนูของเด็กๆนะคะ โอเค เอาเลยค่ะ บรอกโคลีใส่บรอกโคลีโอ้ เสียงจ่อเลยค่ะ อืม เมนูให้เด็กๆกลับมาจากโรงเรียน สามารถทำกินได้นะจ๊ะ ช่ำๆค่ะ อืม ทำตามใจชอบเลยค่ะ น้ำมันหอยนิดนึง แม็กกี้นิดนึง ค่ะ ให้น้ำสดใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำนิดนึงอ่าพอ หอมมาก ไฟแรงค่ะ โอเค ช่ำๆ น้ำตาลนิดนึงค่ะพอมีรสชาตินิดนึง ให้เด็กๆทาน แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ ต่อไป หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ หมูกรอบค่ะ ใส่หมูกรอบลงไปเลยค่ะ ช่ำๆอืม แค่นี้เสร็จแล้วจ้า บรอกโคลีหมูกรอบ ช่ำๆจ้า อืมได้ยินเสียงกรอบไหมคะกึ๊บๆนี่ของเหลือหมูสามชั้นเหลือจากไหว้เจ้าไปตากแดด แล้วก็มาทอดทำหมูกรอบค่ะ เมนู คัดสรรให้เด็กๆทานหลังจากเลิกเรียนค่ะ ช่ำๆ ใส่กระเทียมค่ะเมนูต่อไป เมนูให้เด็กๆทาน โอ้ผักบุ้งค่ะค่ะเลย ไม่ต้องรอให้ไฟแดงแล้วใช่ไหม
อืม
หอย แล้วอะไรคะ ซีอิ๊วขาว
อืม
ต่อด้วยตัดน้ำตาลนิดนึง นิดนึงเอาผัดเลย อืม วัน ได้แล้วครับไก่หมูกรอบอืม อืมช่วยกันมากตอนนี้ อืมเมนูผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีวันนี้เด็กทานเลยไม่ใส่พริกค่ะ
ราดข้าวเลยไหมเกม
โอเค นะกินเสร็จแล้วค่ะอันนี้ราดข้าวให้ลูกนะคะ หมูกรอบผักบุ้งหมูกรอบ ไข่เจียวบรอกโคลี อร่อยไหมครับ เปล่าเปล่า อืมอร่อยมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ